สายการบินแอร์เอเชีย แหล่งรวมเดียวช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตาร์ คลิกเลยตลาดนัดดารา .com โอ้โห
นี่
โอ้โห
นักเรีย
รอ
นประถม ที่วัดเทพศิรินทร์
ครับ
พอจะเข้ามัธยมหนึ่งพ่อไปสอบเข้าสวนกุหลาบ
ครับ
นี่รับปริญญาบัตรจากพระเจ้าอยู่หัวแพทยศาสตร์บัณฑิต
ครับ ครับ
และอันนี้รับเหรียญกาชาดชั้นหนึ่ง
ครับ
เพราะว่า บริจาคเลือด114 ครั้ง
โอ้โห
โอ้ลุก
โอ <laughs>
เห็นไหม2 ปีกว่า บริจาคร่างกายให้ศิริราชดวงตาสภากาชาดบริจาคหมดแล้ว
ครับ
เห็นไหม
สองปี๊บกว่า
2 ปีกว่า
แปลว่า
50 กว่าลิตร
เป็นคนที่ต้องเตะปี๊บดังแน่นอน
บริจาคเลือดกรุ๊ป AB ด้วย
ครับ
นะ
ครับ
พอ3 เดือนพับไปบริจาคเลยเพราะงั้นเราได้บุญมาก
ครับ คุณหมอไม่ใช้คอมพิวเตอร์เลยเนี่ยผมสังเกตไม่มีเลย
อันนี้เป็นข้อบกพร่อง ส
ข้อบกพร่อง
มัยผม ยังรับราชการอยู่ ไอ้ปีที่จะเกษียณเนี่ย2528-29 เนี่ยเขาเริ่ม เขาเรียก อบรมเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ผมจะเกษียณแล้วผมเลยไม่เอาขี้เกียจเลยไม่ค่อยสนใจ
ครับ
เพราะงั้น อันนี้ ไม่ใช่เป็นข้อดีนะ
ครับ
มันควรจะสนใจแต่ผม ไม่ไหวทิ้งเพราะอะไรหูตา
อืม
มันต้องมาคอยดูอะไรต่างๆนี้เพราะงั้นไอ้เครื่องอะไรต่างๆผมมีมือถือโบราณโบราณเนี่ยรับก็ส่งเท่านั้น
เขาดูสิฮะ
เนี่ย
ใช้ Samsung Hero หรือเปล่านี่คือ Hero ป่ะ
มือถือ ใช้โทรศัพท์
Hero ป่ะ
เข้าออกเท่านั้น
ครับ
ไม่เหมือนกับสมัยนี้เห็นไหมสมัยนี้คุณไปไหนเด็กๆนี่แล้วอยู่ บน รถบนลาเดินไป
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ผมแย่มากอันนี้ยอมรับ
แต่ผมว่าก็ดีนะที่คุณหมอไม่ได้ใช้โทรศัพท์แบบนั้นเพราะจิตเราใจเรามันจะไปจดจ่อกับตรงนั้นแล้วเราก็ไม่อยู่กับปัจจุบัน
ก็นั่นสิเรา เลยทิ้งเลย
ดีหมอไม่ได้เสียอะไรไปมากหรอกการที่ไม่เล่นมือถือนี่
นะ อันนี้ก็ เขียนตั้งแต่ นี่ เล่มแรกตัวอย่างนะ นี่เล่มที่หนึ่งที่เขียน
ทำอย่างไรชีวิตจะยืนยาวและมีความสุข
พิมพ์กี่ครั้ง
พิมพ์ทั้งหมด 86 ในรอบ 24 ปี
แล้วหลังจากนั้นยังพิมพ์เพิ่มมาอีกนะ
หมอที่หนังสือนี่คือแจกจ่ายหมดใช่ไหมครับ
ก็แจกจ่ายไปบ้าง นะ
ไม่ได้มีวางจำหน่าย
วางจำหน่ายก็มี นะ
คละกันไป
เงินก็เอาไปทำบุญทำกุศลนี่เขียนทั้งหมด17เรื่องด้วยกัน
ครับ ครับ
นี่นานมีบุ๊กเอาไปพิมพ์4นี่ 3
ชี วิตนี้มหัศจรรย์และพิสดารยิ่งนัก ทำอย่างไรจะปราศจากโรคและชะลอความชราเล่นกับตัวเองอย่างไรให้สุขกายสบายใจปลอดโรคภัยเกิน100 ปี แน่นอนนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยร่างกายเราจะเป็นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรายัดใส่เข้าไปในปาก เมนูของหมอเฉกก็ ไม่ได้พิสดารเกินไปนะครับหมายความว่าก็ทานอย่างที่เราทุกคนรับประทานแหละแต่ที่น่าสนใจก็คือมื้อเช้าสุดครับหรือว่า breakfast ของหมอเฉกนั่นเองนี่คือ breakfast อาหารเช้า
ใช่
กินแค่นี้เพราะอะไรถึงเป็นเมนูนี้ครับ
ฮะ
ทำไมเราต้องกินผลไม้ สำหรับอาหารเช้ามื้อเช้า ทำไมไม่มีอย่างไม่มี
ก็มันเป็นอาหารสำคัญของเรา
และไม่มีข้าวไม่ม
ไม่จำเป็น
ี เริ่มเป็นมังสวิรัติตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไม่เป็น ผมไม่ใช่มังสวิรัติผมกินเนื้อสัตว์เหมือนกันแต่ ส่วนมากจะกินสัตว์น้ำ
ครับ
สัตว์น้ำปลากุ้งหอยปูพวกนี้
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่สูงอะไรใดเท่าไหร่เพราะงั้นไอ้พวกเนื้อสเต็กหมูอะไรต่างๆนี่ บางทีเขาทำมาเรา กินนิดเดียว
ถามว่ามันไม่ดียังไง
มันไม่จำเป็น
ครับ
นะพวกนี้มันกินไปแล้วมันอาจจะมีคอเลสเตอรอลสูงอะไรต่างๆเราไม่จำเป็น
หมอหันมากินพวกผักพืชและสัตว์น้ำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่อายุเรา37 38
เลิกกินเนื้อเลิกกินหมูเลิกกิน
นิดหน่อยกินนิดหน่อยแต่กินน้อยมาก
ครับ งั้นเมนูที่จะทำให้คนเราอายุยืนเท่าที่หมอ เข้าใจนะครับหนึ่งคืออาหารเช้าต้องเป็นผลไม้ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะมีใยอาหารกาก
ใช่มีพร้อมหมด
ครับ
มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีน
ครับ
ไม่งั้นช้างมันจะตัวโตเหรอมันกินแต่ต้นกล้วย
คาร์โบไฮเดรตก็อยู่ในนี้ในกล้วย
โปรตีนก็อยู่ในนี้
ในส้มมีอะไรครับมีวิตามิน
ก็
กาก
มีทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้งโปรตีนมีทั้ง อยู่ในนี้หมด
ข้าวไม่จำเป็นสำหรับมื้อเช้า
ไม่จำเป็น
ขนมปังไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็น
คราวนี้มาข้าวเที่ยง
เที่ยงบางทีเขาไปซื้อ
ครับ
อาจจะเป็นข้าวผัดแล้วก็อาจจะกินสักนิด
ครับ ครับ
หรือไม่งั้นไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
ครับ
ถั่วงอกมากๆคือ
ครับ แล้วข้าวนี่เป็นข้าวแบบไหนครับ
ข้าวซ้อมมือ
อ่า
ข้าวกล้อง
อ่า ไม่ทานข้าวขาว
ไม่ทานข้าวขาว
อืมแล้วข้าวเย็นล่ะครับ
ก็มีเขามีอาหารมีกับเกับอะไรต่างๆเราก็กินน้อยมาก แต่เราจะเลือกกินผัก
ครับ
มาก
เท่าที่ฟังคือเน้นผัก ของทอด
ทอด ก็กินบ้างแต่ว่ากินน้อย
เท่าที่หมอพูดมารู้สึกว่ามันจะทานทุกอย่างแต่แค่น้อย
ใช่ แต่เราจะกิน ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้กับพืชผัก
จริงเท่าที่ผมเข้าใจถ้าเกิดว่าอาหารที่เราทานเนี่ย สัดส่วนเนี่ยผลไม้และผักเนี่ยมันประมาณ 50% ของที่เราทานก็ถือว่าเรา โอเค หมอว่าไงครับ
ไม่คุณคิดดูนะ
ครับ
พลเอก สายหยุดเกิดผลท่านเป็นฟรุตแทเรียน
ครับ
ท่านกินผลไม้ เป็นหลัก 93 แข็งแรงมาก
ให้หมอเห็นตัวอย่างของอาหารที่ผมทาน เป็น เดี๋ยวนี้เขาจะทานอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่า clean food เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาทานกัน clean food แปลว่าอาหารที่ กรรมวิธีในการทำเนี่ยก็คือจะตัดเรื่องของเกลือเรื่องของน้ำมันการปรุงแต่งนะเครื่องปรุงต่างๆให้มันน้อยที่สุด
อย่างเงี้ยเห็นไหม เนื้อสัตว์เนี่ย
ครับ
มากเนี่ย ผมทานแต่ผลไม้
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็โอเคแต่ว่า
หมูเยอะมากเลยใช่ไหมนี่
น่าหมูเยอะ
แต่ซีฟู้ดโอเคสำหรับหมอ ให้ดูอีกจานนี้ นี่โมโหนี่
อันนี้ก็หมูใช่ไหม
ครับ อันนี้ไก่ครับหมอครับ
อ๋อไก่ นะ
ไก่หมอก็ไม่ทาน
น้อย
ครับ
เนื้อสัตว์เนี่ยกินน้อย
ผมอายุเนี่ยก็30กว่า ถ้าผมตัดเนื้อสัตว์เลยจะได้ไหมครับ
ได้
ครับแล้วทำไมมนุษย์เรากินเนื้อกินหมูตั้งแต่เด็ก
ก็เพราะว่ามันกินผิดเนี่ยมันถึงได้ตายกันมากอะ
ทั้งโลกกินผิดเลยตาย
ผิดใช่
คุณหมอเชื่ออย่างนั้น
เพราะเราเป็นสัตว์กินพืช
ครับ
เราออกลูกทีละตัวเราดูดน้ำ
ครับ
ถ้าเรากิน เนื้อเราก็ต้อง ควรจะเลียน้ำกินเนี่ย
ครับ
แต่เราไม่ได้เลียเราสัตว์กินพืชเข้าใจไหมแต่เรากินผิด
เข้าใจ
ทีนี้เขาจะขายของเขาก็ทำเนื้อสัตว์มีสเต็กมีอะไรต่างๆก็กินกัน ตายเพราะกินเนี่ย
ตายเพราะกิน
กล้วย
กล้วยอะไรครับหมอ
กล้วยน้ำว้า
ทำไมเอาไปแช่แข็งนะครับ
เอาเวลามันซื้อกล้วยมันเป็นหวีๆแล้วเสร็จแล้วเราก็เผาไง
ครับ
เผา ไม่งั้นเดี๋ยวกล้วยมันก็เน่าหมดเพราะเราไม่ได้กิน กล้วยเรามีต้นกล้วย
ครับ
มันออกมามากแล้วก็เผาเอาไว้มันงั้นมันก็เสีย
อืม ครับ
เห็นไหมเผาไว้
ถ้าเผาแล้วแช่ก็ไม่เสีย อยู่ได้นานขนาดไหนครับนี่
นี่กล้วยเผา ฮะ
อยู่ได้นานขนาดไหนครับ
เป็นปีก็ได้เพราะมันอยู่ใน freezer
อืม
พอเราจะกินเราก็แบ่งออกมาสัก
ครับ
จำนวนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ปล่อยให้มันเย็นมันก็นุ่ม
ครับหมอใช้อะไรเผาครับ
นี่นะเครื่องเผา
ไหนฮะ
ดีมากเลยนั่นแหละเนี่ยนั่นแหละ
อ๋อเหรอฮะ
นั่นแหละ
เนี่ยสมมุติเอาเนี่ยเราฟรีเลยเงี้ย
อ๋อไม่ต่างก็มันก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้แต่ว่า
ใช้ได้อ๋อแต่นี่มันรสชาติอร่อยกว่าอ๋อ <laughs> ผมก็งงว่าทำไมแต่มันอร่อยกว่าจริงๆเพราะมันรู้สึกว่ารสชาติมันกลมกล่อมเนาะ โทษครับ ไม่มีเชื้อโรคนะบนพื้นที่น่าสะอาด และครั้งแรกที่เจอคิดว่าเขาหล่อไหมครับ
ไม่รู้ไม่เคยเห็นใครๆบอกเขาหล่อแต่เราไม่เคยรู้ว่าเขาหล่อ
อ๋อทำไมถึงตัดสินใจแต่งงาน
ไม่รู้อีก
<laughs>